หก เจ็ด แปด โอฆโคจฉกาทิวิสัชนา หนึ่งร้อยสามสิบแปด ธาตุสิบเจ็ดเป็นโนโอคะละถึง ธาตุสิบเจ็ด เป็นโนโยคะ ละถึง ธาตุสิบเจ็ดเป็นโนนีวรณะ ธรรมธาตุเป็นนีวรณะก็มี เป็นโนนีวรณะก็มี ธาตุสิบหก เป็นนีวรณิยะ ธาตุสอง เป็นนีวรณิยะก็มี เป็นอนีวรณิยะก็มี ธาตุสิบหก เป็นนีวรณะวิปยุต ธาตุสอง เป็นนีวรณะสัมปยุตก็มี เป็นนีวรณะวิปยุตก็มี ธาตุสิบหก กล่าวไม่ได้ว่า เป็นนีวรนีวรณิยะ เป็นนีวรณิยะโนนีวรณะ มโนวิญญาณธาตุกล่าวไม่ได้ว่า เป็นนีวรณะนีวรณิยะ เป็นนีวรณิยะโนนีวรณะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า เป็นนีวรณิยะโนนีวรณะก็มี ธรรมธาตุเป็นนีวรนีวรณิยะก็มี เป็นนีวรณิยะโนนีวรณะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นนีวรนีวรณิยะ แม้เป็นนีวรณิยะโนนีวรณะก็มี ธาตุสิบหก กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นนีวรณะนีวรณะสัมปยุต แม้เป็นนีวรณะสัมปยุตตะโนนีวรณะ มโนวิญญาณธาตุกล่าวไม่ได้ว่า เป็นนีวรณะนีวรณะสัมปยุต เป็นนีวรณะสัมปยุตตะโนนีวรณะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า เป็นนีวรณะสัมปยุตตะโนนีวรณะก็มี ธรรมธาตุเป็นนีวรณะนีวรณะสัมปยุตก็มี เป็นนีวรณะสัมปยุตตะโนนีวรณะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นนีวรณะนีวรณะสัมปยุต แม้เป็นนีวรณะสัมปยุตตะโนนีวรณะก็มี ธาตุสิบหก เป็นนีวรณะวิปยุตตะนีวรณิยะ ธาตุสอง เป็นนีวรณะวิปยุตตะนีวรณิยะก็มี เป็นนีวรณะวิปยุตตะอนีวรณิยะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นนีวรณะวิปยุตตะนีวรณิยะ แม้เป็นนีวรณะวิปยุตตะอนีวรณิยะก็มี